โอ้ยเป็นไปได้
I'm trying to hold my breath. Let it stay this way. Can't let this moment end.
มีความเป็นไทยธนาวุฒิ
You set off a dream in me, getting louder now. Can you hear it echoing? Take my hand, will you share this with me? Darling, without you.
All the shine of a thousand spotlights, all the stars we steal from the night sky will never be enough, never be enough. Towers of gold are still too little. These hands could hold the world, but it will never be enough, never be enough. For me, never, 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 never for me.
ใครอ่ะ ดูหล่อมากเลยอ่ะ
For me.
All the shine of a thousand spotlights, all the stars we steal from the night sky will never be enough, never be enough. Towers of gold are still too little. These hands could hold the world, but it'll never be enough, never be enough for me. Never, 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 never for me, for me.
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับยังโอมครับ
โอ้ยังโอมมาแล้วยังโอมมาแล้ว
สวัสดีครับ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฟังเสียงถามพี่นิกกี้ก่อน เจนไหน
เด็กกว่าพี่กี้
ซีรีส์วาย
เอาตายแล้วเราจะรู้ไหมเนี่ย
ประเทศเราทำอะไรขายอะไร ขายข้าว ข้าวทำอะไรข้าวทำนา นา
ถ้าว่าอย่างนี้พูดมาเหอะ
พูดเถอะอาพูดเถอะ
อยู่ในค่ายนาดาว
อ่าถูกต้องดีมากตีมือไอ้
โอ้
พี่คะ นักแสดงนาดาวเนี่ยมีแบบเยอะมาก
ถ้าเขาถ้าเขาอย่างนี้แล้วมีกระโดด
เขาเดินอย่างนี้ด้วย
อ่ะไม่ใช่เขาแล้วเราไปกายภาพบำบัดได้เลยค่ะ
เคยฟังบิวกินร้องเพลงป่ะคะ
เฮ้ย
โอ๊ย
อะไรนะอะไรนะ
ไม่ไม่เคยไปดูม้าที่ที่
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเต้น เราเต้นเป็นท่าเดียวครับอา
พี่ไก่เคยสัมภาษณ์เขาปะ
พี่อ่ะไม่เคยสัมภาษณ์เขาเลย
เวลาพี่โกหกพี่จะจมูกบาน เวลาพี่ไม่โกหกจมูกพี่ก็ยังจะบาน
แล้วพูดเพื่อ มาหลอกด่า
เขาพูดมาอย่างเงี้ยพี่ควรช่วยเขาไหมอะ
ผมบอกเลยนะไอปารีส
ไอพาริส
แม่
ผมไม่ได้โกหกด้วยครั้งเนี้ย
ไม่ไอซ์ไม่ได้เสียงแบบนี้เพราะไอเป็นเพื่อนกับแม่ไอซ์
ดูภูมิใจที่เป็นเพื่อนกับแม่ไอซ์มากเลยนะ
ภูมิใจมากเลย
ในฐานะที่หนูเป็นแฟนคลับพี่
ค่ะค่ะ
ตั้งแต่เพลงเจ้าช่อมาลีละ หนูชอบ
อ่าอันนั้นมิสเตอร์ทีม
นั่นมิสเตอร์ทีมเออไม่ต้องไปฟังมาละ
อันนี้ฉันชื่อบุษบาใช่
มันคล้ายกัน
เฮ้ยนี่มุกปะเนี่ย
ใครที่โกอินเตอร์ไปทั้งจีนพูดภาษาอังกฤษได้ภาษาจีนได้
พี่ป้องนวัดไง
นี่ก็
ก็ป้องไปจีนไงป้องดังที่จีนไง
ตอบป้องไปเลยปะ ไปป้องเลย
เหมือนจับจดอยู่คนนี้
เมื่อกี้เห็นพูดถึงป้องนวัดครับ
ครับ
เครื่องเหรอคะ
มีพูดต่อไหมคะ
พูดถึงบอกนี่ชอบหรืออะไรครับ
เฮ้ย
ต้องเป็นเด็กแล้วล่ะเพราะว่าบอกเป็นคลื่นลูกใหม่
ใส่ใจคำถามเขาด้วยค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ
ตอนนี้สมองช้าแล้ว
คุณตอบเขาด้วยค่ะ
สมองช้าแล้วชอบป้องค่ะ
แต่ถ้าเปิดกำแพงมาอาจจะชอบคนนี้แทนป้องก็ได้
เออ
แล้วถ้าผมเป็นพี่ป้องพี่พี่พี่จะบอกอะไรกับผมอะครับ
อ่าอันนี้ดีอันนี้ดี
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนชักคุณคุณละ จังหวะการพูดแป๊บหนึ่งนะ น่าจะเป็นคนเนี้ย
ใครคะ
เขาเป็นคนผิวค้ำ
ๆครับ
แล้วกี้ชื่นชอบเขามาก เนมเกสโนวา
ในนาดาว
มาจากบ้านนาดาว
จริงเหรอคะ
มาจากนาดาว
อย่ามองหนูหนูโกหกเนี่ย
รู้ไงรู้ไง
แฟนเขาเขายังหลอกเลยพี่นิโค
เขาหลอกแฟนเขาแบบเพื่อเพื่อเพื่อรายการแต่ว่าจริง ๆ แล้วชีเป็นคนพูดตรงหล่อเป้าเอางี้หล่อเป้า
ก็ได้นะ ไม่ติด
ได้นะ
คนนี้คือหล่อเลยสูงเลยผิวเป็นแบบไทยแท้
Dark tall and handsome
ใช่ Dark long and handsome
Tall tall ครับไม่ได้ long ครับผม
เรียนไม่ค่อยจบ
ชอบไปซื้อชอบไปซื้อในเซเว่นไง
เป็นลูกครึ่งเป็นลูกครึ่งด้วยนะ
เอาแล้วหนักกันแล้วนี่บอกไทยแท้นี่บอกลูกครึ่ง
พี่นิโคฮะ ถ้าเครียดรบกวนเอามือบี้ตรงอื่นได้ไหมตรงอื่นไหมตรงอื่นไหมมัน
ไม่รู้ตัวขอโทษนะคะ
อ่ะรู้ว่าเครียดค่ะแต่ว่าอ่ะ
ผ้ามันเยอะค่ะ
เห็นยืนบี้อยู่นานมากแล้ว
ยืนกำอยู่นานแล้ว
ตรงนี้มั่งตรงนี้มั่งโอเคค่ะอามา เป็นผู้ชายแท้ด้วยเปล่า
เป็นชายแท้ครับ
เป็นชายแท้ครับ
มีแฟนแล้วยังคะ
มีผัวผัวยัง
มีผัวเดี๋ยวมีผัว
ไม่ใช่แท้แต่มีผัว
มีผัว
อ้าวแล้วเป็นผู้ชายแท้แต่มีผัวคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็มีผัวได้ไม่จะถามมาไก่ดู
โอ้ my god พอไม่ถามดีกว่า
พี่ยังมีผัวเลย
อ่า
อ่าโอเค
พี่นิกกี้ครับ
ครับผม
พี่นิกกี้คิดว่าผมเป็นใครครับ
ถ้ารู้ก็บอกไปแล้วไงไม่รู้ไงเนี่ย
เออก็มีเหตุผล
พูดภาษาอังกฤษให้ฟังสักประโยคได้ไหมคะ
This is a cat บอกไป
A B C D E F G
A B C D F G
มาก
วิคำว่า G มันแบบมัน G อ่ะ
แปลว่าคนนี้สำเนียงดี
Where is the lift?
<laughs> Where is the lift?
Where is the lift?
นี่นี่
แต่แดแด
แปลว่าอะไรรู้ไหม
แปลว่าอะไร
Where do you live? บ้านคุณอยู่ที่ไหน
เปล่าเปล่าฉันน่ะติดอยู่ในลิฟต์มาช่วยฉันด้วย
เริ่มเริ่มวงการจากเล่นซีรีส์หรือเปล่าหรือว่าเป็นนักร้อง
นักแสดงครับ
แสดง
ไม่ใช่แกสโนวาหรอวะ
ใช่ และซีรีส์เขาแบบพูดภาษาจีนด้วย你是没有是没你是ฮะ
เราเป็นจีนจริงหรือเปล่าเนี่ย เหมือน
ไก่บอกเขาเล่นซีรีส์วาย
คนนี้ชอบมาจับผิดอะคนเนี้ย
เขาหลอกใช่ไหมเขาหลอกกี้หมดเลยใช่ไหมตุย
เขาหลอก
ความจริง
เราอยากให้เธอมั่นใจในตัวเธอเอง
ติ๊กชิโร่
เอาไปเล่นที่อื่นไป
อ้าวไล่แขกซะแล้ว
พี่ติ๊กเขาเขาร้องเก่งจริง แต่ว่าเขาเป็นลูกครึ่งไง คือเขาไม่น่าจะเป็นพี่ติ๊กแน่ๆ พี่ป้องก็ไม่ใช่ลูกครึ่งด้วย แล้วเขาเป็นเด็กด้วย คือทุกคนพูดความจริงหมดเนี่ยจะไม่รู้ว่าแต่ตอนกวิน
เฮ้ยอย่าใส่อารมณ์ดิ
เอาไม่ไม่ไม่ได้ใส่อารมณ์
เดี๋ยวไปไหนนั่นน่ะพี่นิโคไปไหน
บ้านแล้ว
กลับไม่ได้สิ เล่นให้จบก่อน
เปล่าจะแอบดูหลังกำแพง
ไม่ได้ไม่ได้ อย่าขี้โกงอย่าขี้โกง ยากใช่ไหม ขอสามคำเกี่ยวกับนักร้องหลังกำแพงช่วยพี่นิโคหน่อย
คุณรู้จัก
คุณรู้จักอาไก่ครับ
ฉันรักเขา
เป็นคำพูดที่ไร้ประโยชน์มาก เขาหล่อมาก
เขาหล่อมาก
ไม่ได้ช่วยเลย
มีประโยชน์เหลือเกิน น้องปุ้ยครับ
เดี๋ยวไปหย่า
เดี๋ยวไปอย่างโอ้กวินเอ้ย
รักน้อง
สามค
ได้เลยครับ
อย่าเพิ่งตีกันค่ะ อายุเท่าไหร่คะ
อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะ
นี่
อย่างพี่นิกกี้นี่ถือว่าเป็นสเปคเราได้ไหมครับ นักร้องหลังกำแพง
นางในฝันครับ
นางในฝัน
ฝันดีหรือฝันร้ายคะ
เล่นเล่นซีรีส์วายหรือเปล่าคะ
เล่นตั้งแต่ A ถึง Z เลยครับ
นี่
ปีโป้ ปีโป้
เอารู้จักเอาสรุปรู้จักเหรอ
เอาไม่รู้ให้ห้าคนนี้บอกไม่เป็นชื่ออยู่ที่ว่าพี่นิกกี้จะเชื่อใครหรือว่าเชื่อตัวเองก็ได้หนึ่งชื่อครับ
เจมส์เรืองศักดิ์
เจมส์เรืองศักดิ์มาได้ยังไง
โอ้โหอ่ะปุ้ยครับ
บี้
เค พี เอ็น
เดอะสกา
บี้เดอะสกาว่ะ ชอบผมชอบเขาพี่เป็กกี้ครับ
ไวยพจน์เพชรพุทธ
เฮ้ย
ไวยพจน์เพชรพัฒน์ไวยพจน์เพชรแพรวไวยพจน์เพชรสุพรรณ
ถูกแล้ว
อ่ะนี่แหละ
บิลกิน
บิลกินครับ
ไอซ์สลันยู
ไอซ์สรันยูครับ
ปีโป้ละกันอะ
ผมเสียใจนะครับที่พี่จำเสียงผมไม่ได้
ต้องฟันธงแล้วครับพี่นิโคครับนักร้องหลังกำแพงคือใคร
เชื่อตัวเองเชื่อตัวเอง
เชื่อตัวเอง
ปีโป้
ฟันธงว่านักร้องหลังกำแพงคือน้องปีโป้นะครับ
เพราะว่ารายการนี้ต้องเอาใครที่กี้รู้จักมาไม่งั้นมันไม่มีความหมาย
พวกฉันมาก็ไม่มีความหมายอะไรค่ะ
มีสิ
นัดจะว่างก็พอแล้ว
เอาสามีภรรยานี่เพื่อนรักกันมันมีธีมของมัน
ต้องเป็นคนที่เรารู้จัก
ปีโป้
นักร้องหลังกำแพงหมายเลขสามคือน้องปีโป้มาดูว่า win หรือ fail และจะว้าวหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วเพลงมา
Take my hand, will you share this with me? 'Cause darling, without you
All the shine of a thousand spotlights, all the stars we steal from the night sky will never be enough, never be enough. Towers of gold is still too little. These hands could hold the world, but it'll never be enough, never be enough.
Never be enough. Towers of gold is still too little. These hands could hold, but it will never, never be enough. Never be enough.
Never, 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 never for me, for me. Never enough, never, never Enough, never, never, never enough for me, for me, for me.
โอ้ยสวยงาม
ลูกชายพี่นิโคครับน้องทิกเกอร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ยโตเป็นหนุ่มแล้วอะน้องเอ้ย
หล่อมาก
หล่อมากอะเห็นไหม
สีหน้าคือช็อกแบบ โอ้โห
ไม่ตอนแรกนึกว่าแบบกันนภัทรเงี้ย แล้วแบบ
ไม่ใช่นี่หว่า
เฮ้ยหน้าคล้ายลูกเราเลยอ่ะ
ครับผม
อ้าวลูกเอ้าแล้วทำไมยังไม่นอน แล้วมายังไง
เป็นห่วงสุขภาพ
วิญญาณคุณแม่เข้าสิง
สิ่งที่พี่นิโคพูดอะตรงหมดเลย keyword ที่พูดว่ามันต้องแบบว่ามี
เออ
connection กันบางอย่าง ใน relationship ในค่ำคืนนี้
ใช่
แต่เพียงแต่นึกไม่ออกเท่านั้นเอง
ทำไมจำลูกตัวเองไม่ได้ก่อน
ก็ไม่นึกไม่ฝันนะคะว่าจะมา เพราะว่าไม่เคยแล้วไม่เคยได้ยินลูกร้องเพลงแบบ
จริงเหรอ
จับไมค์อะไรเพราะว่าเขา train อยู่คือเคยได้ยินร้องเพลงแบบผ่านประตูในห้องนอนเวลาเขาซ้อมอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ไม่เคยได้ยินเขาร้องแบบอย่างเงี้ย
เพราะพี่เป็นศิลปินไงผมเลยอยากรู้ว่า ไม่เคยร้องเพลงด้วยกันหรือแบบที่บ้านเอ้ยมาสอน
no
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยไม่อยู่ในหัว
คือปล่อยเขาเลยไปอยู่ในการ
ใช่
training ของเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ให้เขาทำเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาเป็น แต่ว่าสอนนะ แต่ไม่ได้ไม่ได้เคยร้องเพลงด้วยกันแบบรายการนี้เจ๋งมากที่ทำแบบเนี้ยเพราะว่าไม่เคยเซอร์ไพรส์ขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากๆเป็น moment ที่จะไม่มีวันลืม
เอาจริงๆโกหกแม่เราครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครั้งที่ ห้าแล้ว เยอะเยอะแล้วครับ
วันนี้โทรหาตอนที่อยู่ในรถ บอกว่าไปมีผู้ใหญ่เรียกคุย เราก็เครียดว่าแบบคุยเรื่องอะไร
ทำตัวเครียดๆนะครับ ให้ให้แม่คิดว่าจะโดนตัดออก
อ๋อ คือแม่จะได้แบบเฮ้ยปล่อยเราก่อน ปล่อยเราอยู่ในโลกส่วนตัว
ใช่ครับ
acting ดีหลอกแม่เนียนมาก
ทิกเกอร์ทำไมถึงสุดท้ายตัดสินใจรับมาอยู่หลังกำแพง เพื่อร้องกับคุณแม่ครับ
จริง ๆ ผมคิดว่าจะตลก
หมายถึงยังไง
พอเห็นแม่ตกใจครับ
เออ
ผมคิดว่ามันนั่นตลกดีครับ
อยากเห็นแม่ช็อก
แม่แม่ร้องไห้
แต่ไม่ได้ไม่ได้นึกไม่ได้นึกว่าจะร้องไห้จะร้องไห้อย่างนี้ครับ
เออ น่าจะแบบ เฮ้ย อะไรพี่ประมาณนี้ comedy เออเอามาดราม่าเฉยเลยว่ะ
ใช่
อยากมาเซอร์ไพรส์แม่แหละ
ใช่ครับใช่ครับ ตอนแรกกลัวว่าแม่จะรู้ว่าจะฟังออกว่าเป็นเสียงผมเองอะครับ
ครับ
ตื่นเต้นมาก
มากใช่ไหม
ก็ผมกลัวมากครับ พอพอจะขึ้นเวทีนี้ครับเพราะผมไม่เคยร้องเพลงเอ่อ
Public หรือ on stage แบบนี้มาก่อนเลย
ใช่ครับยังยังไม่เคย broadcast ร้องเพลงอะก็กลัวมากแล้วแต่ที่มีแม่ร้องด้วยครับ มันมันทำให้ผมรู้สึก
มันอุ่นใจไหม
ใช่ครับใช่ครับแล้วแล้วมันสสบายใจมากขึ้นครับไม่ไม่ไม่กลัวมากเท่าไปร้องให้คนที่ผมไม่ค่อยรู้จักอะครับที่ที่เป็นแม่มันทำให้มันง่ายขึ้นนะครับ
ลูกไม้หล่นใต้ต้นเลยอะ
จริง
มีความน่ารัก มีความเป็นศิลปินในตัว คือแค่เห็นหน้าก็รักเขาแล้ว อย่างที่อาบอกไงว่า เปิดมาคุณต้องรักเขาแล้วพวกเราก็รักเขามากด้วย
ใช่
ชื่นชมกับนิโคยินดีด้วยมาก ๆ เลยนะ ที่หนูมีแบบว่าลูกแบบที่เป็นอภิชาตบุตรแบบเนี้ยนะ
ภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้ไหมครับพี่นิกกี้
ภูมิใจค่ะ ภูมิใจเขาทิกเกอร์คือทุกอย่าง เป็นทั้งลูก เป็นทั้งเพื่อน รู้ว่าเหนื่อย รู้ว่าทำทำเยอะมาก แล้วก็รู้ว่าแบบ ต้องมาดูแลดูแลมามีด้วย ดูแลจิตใจของมามีก็ขอบคุณ ขอบคุณที่ทุกทำทุกอย่าง แล้วขอบคุณที่มาวันนี้ I really needed this today. Thank you. I'm proud of you.